ก็สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ ก็จะมาตามเก็บกระเจี๊ยบที่เหลือนะคะ ก็เหลือเยอะอยู่นะคะ เราก็เลยลุยเก็บมาก็ลงน้ำไปเลยเนาะเพราะเราพายเรือไม่เป็นนะคะ พายเรือไม่ถนัดเนาะเราก็ต้องมาทำต่อจาก ก็มีงานที่ทำต่อไป ยิ่งได้ประมาณเท่านี้แล้วค่ะวันนี้นะคะ ก็ หลังจากกลับมาจากธุระแล้วก็ ลงมาทำกระเจี๊ยบต่อนะคะ ก็ลุยเลยเพราะว่า เหลือไม่เยอะแล้วค่ะ ก็มาดูกลีบดอกนะคะนี่ จากต้นนะคะนี่ใหญ่นะคะเพื่อนๆนี่สวยมากเลยเราก็จะใช้กรรไกรนี่นะคะ ตัดเอาเฉพาะ น้ำประมาณเข่านะคะ เราก็จะตัดเอาเฉพาะ ดอกเขาไปนะคะ เราจะไม่เอาก้านไปนะเพราะเมื่อวานเขา แฟนเขาเอาก้านไปด้วยนะคะ มันก็จะมีมดติดไปเยอะนะคะ เราก็จะมาแก้ปัญหา ก็จะไปทำงานอื่นเนาะเราก็เลย ตัดนะคะ มาตัดต่อจาก เมื่อวานนะคะ เมื่อวานก็ไป แทง เขาเรียกอะไรนะ เสียบก้นมันนะคะไม่ใช่เสียบก้น ก็คือว่า ทำให้เมล็ดออกนะคะ วันนี้เราก็ทำที่แทงแล้วเนาะทำที่แทงกระเจี๊ยบแล้วนะคะ เราก็ได้แล้ว นี้เราก็จะมาตัดต่อนะคะ ดูสังเกตดูนะคะ กระเจี๊ยบ ที่อยู่ในน้ำนะคะ ถ้าน้ำไม่ลึกมากก็กลีบ จะใหญ่นะคะเนี่ย แต่ใบก็คือจะมีแมลงรบกวนอยู่ตลอดนะคะ อันนี้เราก็เลยลงมาเพื่อที่จะ ตัดกระเจี๊ยบนะคะ เพื่อจะเอาไปทำให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตากนะคะ แล้วก็เมล็ดถ้าแก่ก็จะเอาไว้ ถ้าไม่แก่เราก็จะทิ้งไปนะคะ แล้วก็ เวลาเราปลูกเราก็จะสั่งมาใหม่เนาะ เพราะราคาก็ไม่สูงมากนะคะ ก็แค่ 80 บาท ประมาณกิโลนึง80 เนาะ เนื้อที่ตรงนี้ก็อาจจะใช้สัก1 กิโล นะคะ เดี๋ยวเราลองทำดูเนาะ นี่นะคะนี่ใหญ่มากเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยจะตัด อันนี้จะตัดเป็นช่อไปเนาะ นี่ค่ะสวย วันนี้ก็ได้ดูกระเจี๊ยบต่อนะคะ ก็เป็นคลิป ที่ ไม่ยาวนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีนะคะ เดี๋ยวจะตัดต่อไปเลยเนาะเนี่ยเราก็แช่น้ำ ล้างเขาไปด้วยเนาะในทุ่งนานะคะ อันนี้ไม่มีสารเคมีก็คือเราก็ลงได้เลยไม่เป็นไรนะคะ เรายังไม่ได้ไถนะคะ ก็จะมี2แถวเหลือแถวครึ่งเหลือประมาณครึ่ง มันแถวหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะตัดต่อเลย ตัดมาถึงนี่แล้วนะคะ ก็ไปเล็มมาได้ ประมาณ1ตะกร้าแล้วนู่นด้านนู้นนะคะ ตะกร้าหนึ่ง แล้วก็เหลือตรงนู้นอีกนิดนึงนะคะ ตัดไว้นะคะ เดี๋ยวก็ไปเก็บนะคะ ก็ลุยน้ำกันไปเลยเนาะวันนี้ค่ะ คลิปนี้ไว้ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ